สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับผมนักศึกษาบ้านนาครับ หลังจากที่วันก่อนผมได้ลงคลิปที่ได้เรื่องยุงที่บ่ทันกางมุ้งนะครับ มามื้อนี้ ผมไปซื้อมุ้งมา เพิ่งเฮ็ดแล้วครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันสมบูรณ์แบบ เพราะว่ามันก็ยังเหลือช่องช่วงข้างบน นี่ครับ ข้างนอกยุงหลายแรงครับ ดู เห็นบ่ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ยุงบินหลายหลาย หลายครับ ยุงหลายแรง เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในว่า โอ้โห นี่ครับ หม่องนี้นี่ พู้นนะครับ เห็นบ่ครับ ยุง พู้นนะ โอ้ย ยุงทั้งนั้นเลย เดี๋ยว สั่นออกก่อน เพราะว่าจะเข้าไปนะครับ อุ้ย อื้อหือ บนบินใส่ไฟ ต้องดับไฟก่อนครับ หลาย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  เดี๋ยว ผมเข้าไปข้างในก่อนครับ นี่ครับ ผมก็ได้เข้ามาแล้วครับ โอ้ ข้างในก็หลายคือกันครับ มันเข้ามาปล่องใดวะ อื้อหือ หลายคือเก่า ขังยุงใส่งัว อุ้ย เข้าได้ สรุปว่าเข้าได้ครับ แต่ว่าก็ข้างนอกก็แบบหลายเลย ข้างในก็หลาย อุ้ย <coughs> ข้างในก็หลาย ข้างนอกก็หลายบาดนี้ บัดทีนี้ โอ้ ก็เข้าได้บ้างครับ แต่ว่าก็ยังดีกว่าแบบ สมมุติว่าข้างนอกมีเป็นหมื่นจั่งซี้ 20,000 30,000 โต ข้างในก็สิเหลืออยู่จักครึ่งหนึ่งซะ ที่เข้ามาได้ ก็ไคกว่าปล่อยเต็มๆ นะครับ อื้อหือ เห็นบ่ครับ หลายหลายหลายแฮง ไคกว่าบ่กางอยู่ แต่ว่าก็หลายคือเก่ามันล่ะ ต้องสุมไฟนำผมว่า ครับ โอ้ กัดฮอดคนนี่ หลังจากที่ผมได้กางแยงเขียวเฮาแล้ว มันก็หลายคือเก่านะครับเนาะ แต่ว่าก็ไคกว่าบ่กางอยู่ แต่ว่าก็มียุงคือเก่า ก็ธรรมดาล่ะ มันบ่มีอิหยังที่มาแก้ปัญหานี้ได้ดอกผมว่า <coughs> มันก็เฮ็ดให้ลดจำนวนลงอยู่ แต่ว่าสิให้ 100% มันก็บ่ได้ดอกครับ <coughs> นี่นะครับ คือ <coughs> การป้องกันยุง มันก็เฮ็ดได้ส่ำนี้เนาะ สรุป เบิดทุกอย่างแล้ว หลอดไฟไล่ยุงก็ใส่ อันแยงก็กาง ก็ยังมียุงคือเก่าครับ ก็เห็นได้ชัดเจนเลย ก็ต้องพู้นล่ะครับ ถ้าผ่านหน้าฝนไปพู้นล่ะจั่งสิเซามี <laughs> นี่ครับ ตัวนี้นอน โอ้ มืดแน่ครับ ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในเรื่องคลิปอื่นๆ ผมก็จะมาเฮ็ดเรื่อยๆ เนี่ย คลิปยุงก็จะน่าจะเบิด สิ้นสุดเพียงเท่านี้แหละครับ เพราะว่ามันเบิดที่จะมีวิธีอิหยังอีกแล้ว สุดท้ายก็คือกางแยงเขียวนี่คือจบแล้วครับ เบิด มันก็ยังเฮ็ดให้มียุงคือเก่าเนาะ ผมก็ว่าสิสุมไฟอีกอยู่ครับ สุมในนี่ล่ะ ไคกว่าบ่สุมอยู่ ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ